ขอพรก็สิกลับเลยนะ
เออ
ว่ายังเวียนมันมีงาน
เออ มันมีดอกมัน สงสารมัน
เลยบ่ได้เอิ้นกันเนาะบ่
อืม
เมียก็แฮ่งท้องแม่ใหญ่พากันไปจั่งใดแหน่
เนี่ยเมียท้องพาไปกินเหล้าเฉย
อืมอืม
นี่ก็มาเบิ่งยายไก่มามา เอาให้ยายผูกแขนให้เขาก็
แหวนยัง
ขอพรเขาก็เมีย
แหวนยังบ่ยาย
เออ
เออ
แหวนมายืมหน่อยยาย
มวนแม่ก็เลยเมียเขาไปเพี้ยนไปแล้ว
เนี่ย เมียน
แหมบ่ได้ไปเมียนบ่ได้ไปเมียนบ่เมียนติ
เมียน
เมียนเอาไปเมียนติ
เมียนแล้ว
ตาย
เออจมหาตัวแต่เจ้าอยู่หว่า
ห่วย
แม่นันดาก็ว่าพากันเว้ากันอยู่
มันโทรไปหา
เบิ่งอยู่
จมหามาแล้วเด้นี่คันจมหานี่
อืม
มาไวจวดเลยเด้คันจมหานี่
เออ
<laughs> สวัสดีป้า
เนี่ย น้องควายมันบ่มามันเมื่อยมันสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้
ปานนั้นเพิ่นยังสิพาแม่ไปอันอันอัน นครพนมอยู่พุ่นน่ะ
เออไปก็ไป
เอออย่าเว้า
ก็คุยไว้
บ่ก็คุยบ่ได้ว่าสิไปสอนสู่ลูกฟังเนาะ
อ่า
เอาไปก็จมไปโลดดอกยำยางบ่ได้เนาะ
ใช่
เออเออ
อืม ไปไปไปเขียน
อืม
โอ้ยแม่มึงตีหนึ่งตีสองแล้วยังพาพากันมาอยู่โอ้กูก็งึดหลายอยู่ดอก
ว่าพระเราทางขายังว่าเอาจะไปแล้ว
ว่ามันคิดฮอดมันมาแล้วเด้บ่ได้สนใจเด้นี่
เออโอ้
ยามวันบ่ว่างแหมป้า
แม่น
ความความยาก
เฮ็ดยังเฮ็ดงานอยู่บ่
ว้ายมื้อนี้ก็ท่ารับผู้บัญชาการจนฮอดห้าโมง
โอ้ แม่นเนาะมีนำเจ้านำนายเนาะเว้าก็ได้
ออกมาก็
แม่
เกือบหกโมงออกมาจากขอนแก่น ไปหายายอยู่บ้านแล้วก็มานี่
บ่ขึ้นง่ายบ่เฮียน
อันใดก็ป้า
เฮียนณเดชน์
ขึ้นหกค่ำเดือนหกมันค่อยขึ้นมา
วันที่เท่าใด
ไว้วันที่ห้าบ่ครับ
วันหาพฤษภานี่บ่
พฤษภาวันที่ห้านะครับ วันศุกร์ ประมาณนั้นล่ะ
มาเบิ่งก็กองดินก็ยังเหลืออยู่ก็
เอา
จั่งสิมาเคลียร์บ่
เอาขึ้นขึ้นนี่เจ้าบ่ทันได้ว่าใส่ผ้าม่านใส่อิหยังบ่
บ่ได้ซื้อ
บ่บ่บ่เอาจั่งซี้ล่ะ
เอาไว้
เอาเจ้าบ่
บ่
จั่งซั้นซะ
ได้ซื้อ
ส่ำนี้
ก่อน
ของใส่เรือนใส่ชานเจ้าบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งซื้อขึ้นแล้วจั่งซื้อ
ขึ้นเอาฤกษ์เอามื้อ
อืม มาร่ำร่ำรวยให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรก็ได้
วันที่สิบหกนี่ต้องมาอีกแม่ถูกวันที่หนึ่งลาออกเลยบ่เซาเป็นตำรวจแล้ว
ไป
มี
เจ้า
สิแม่น
เว้า
ถูกมีแต่ผู้สองปีสามปี